สวัสดีครับผม KaewSonRaoNoi นะครับ และคลิปนี้จะเป็นคลิป How to เข้าลาดกระบัง ในที่สุดนะครับ วิศวะลาดกระบังเนี่ยก็ได้ประกาศรายละเอียดออกมาแล้วนะครับ ว่ารอบที่1เนี่ยรับสาขาไหนบ้าง และมีหลักเกณฑ์อะไรในการรับนะครับ และมีโครงการพอร์ตอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามีพอร์ตและโครงการไหนๆบ้างเนี่ยที่เขาเปิดรับ โดยก่อนที่จะไปเริ่มเนื้อหากันเนี่ยครับลองไปลงไปดูใต้คลิปของผมได้นะ ผมจะลงเอกสารและก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปแล้วคือลองกดไปดาวน์โหลดดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะ อย่างแรกที่ต้องดูเลยก็คือสาขาที่เปิดรับสาขาไหนบ้าง ปีนี้นะมีเปิดรับอยู่ถึง 33 สาขา ก็ไปลองดูกันได้เลยนะในเอกสาร หรือจะขึ้นดูให้ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วจากนั้นเนี่ยพอเรารู้แล้วนะว่ามีเปิดรับถึง 33 สาขา แล้วโครงการที่เปิดรับล่ะรอบพอร์ตเนี่ยมีเปิดรับพอร์ตอะไรบ้าง ในปีนี้นะมีเปิดรับอยู่ 4 โครงการ โครงการที่1เนี่ยก็คือโครงการเรียนดี โครงการที่2เนี่ยก็คือโครงการรางวัลและประกาศนียบัตร โครงการที่3เนี่ยก็คือโครงการโรงเรียนวิทย์ แล้วก็โครงการที่4เนี่ย KMITL1 โดยพอร์ตแต่ละประเภทเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง แต่สิ่งที่ต้องรู้อย่างแรกก่อนเลยเนี่ยก็คือพอร์ตประเภทที่ 1 2 กับ3เนี่ยเราสามารถเลือกสมัครได้แค่ประเภทใดประเภทหนึ่งเท่านั้นใน 3 อันนี้ พอเราเลือกสมัครประเภทใดประเภทหนึ่งเสร็จแล้วนะ พอร์ต3อันเนี้ยสามารถสมัครสาขาได้ตั้งแต่สาขาที่ 1 ถึงสาขาที่ 25 เท่านั้น สูงสุดได้ 3 สาขานั่นเอง ก็อยู่ในใบที่เราส่งมาให้แล้วนะว่ามีสาขาไหนบ้างอยู่อันดับที่1ถึง25 นะ จากนั้นเนี่ยพอเราสมัครเลือกสมัครนะในพอร์ตประเภทที่ 1 2 กับ 3 ไปแล้วเนี่ย พอเราสมัคร พอร์ตใดพอร์ต1ไปแล้วเรียบร้อยนะ เราสามารถสมัครพอร์ตที่ 4 ต่อได้ พอร์ตที่4เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสมัครพอร์ตที่ 1 2 3 ไปแล้วเนี่ย พอร์ตที่4เนี่ยเราไม่ต้องเสียค่าสมัครสอบก็คือพอร์ตของ KMITL1 นั่นเอง พอร์ตเนี้ยเราสามารถเลือกสาขาได้ก็คือสาขาที่ 26 ถึง 33 เลือกได้ 1 สาขานั่นเอง เพราะฉะนั้นนะก็ไปลองดูนะว่าสาขาที่เราอยากจะเข้าเนี่ยอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ แล้วก็เราต้องสมัครในพอร์ตไหนนะ มาดูกันในส่วนของพอร์ตแรกก่อนเลยนะก็คือพอร์ตของโครงการเรียนดี คนที่จะเลือกสมัครในพอร์ตเนี้ยนะจะต้องเป็นคนที่ติดอันดับ top top ของสายวิทย์คณิตตัวเองนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราติดอันดับ top top ของสายวิทย์คณิตตัวเองเนี่ยเราก็ควรจะเลือกเข้าในพอร์ตรอบนี้นะ ซึ่งคุณสมบัติต่างๆเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะ ก็คือจะต้องศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สายวิทย์คณิต ซึ่งมันจะมีเกณฑ์ต่างๆ ในกรณีต่างๆใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าสายวิทย์คณิตตัวเองเนี่ยน้อยกว่า 80 คนมากกว่า 80 ถึง 150 คนอะไรเงี้ย เราจะยกตัวอย่างให้เคสนึงนะ ก็คือ ถ้าเกิดว่าสายวิทย์คณิตตัวเองเนี่ยมีเด็กเนี่ยน้อยกว่า 80 คนนะเขาจะรับแค่ 2 สิทธิ์เท่านั้นก็คือ 2 คนนั่นเอง แล้วก็ใน 2 คนนี้เนี่ยจะต้องติดอันดับที่1ถึง5ของสายวิทย์คณิตตัวเองเท่านั้น ก็คือถ้าเกิดว่าติดอันดับที่1ถึง5เขาจะรับแค่ 2 คนจากในนี้ ถ้าเกิดว่าลำดับที่ 1 กับ2เนี่ยยื่นไปแล้วลำดับที่ 3 4 5เนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์ยื่นแล้วนะ ตามนี้ โอเค ต่อมาคุณสมบัติที่2นะคือต้องกำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แล้วก็คุณสมบัติที่3เนี่ยก็คือจะต้องมีเกรดเฉลี่ย 4 อย่างน้อยเนี่ย4ภาคการศึกษาเนี่ยนะมากกว่า 3.50 นั่นเอง ซึ่งปกติเนี่ยจะใช้ 5 ภาคการศึกษาใช่ไหมแต่ปีนี้ใช้แค่ 4 เท่านั้นนะ อย่างน้อย 4 นะ ต่อมาคุณสมบัติที่4นะก็คือจะต้องไม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรง แล้วก็คุณสมบัติที่5นะต้องมีความประพฤติตัวดีนะ โอเค พอเรารู้คุณสมบัติต่างๆเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราผ่านคุณสมบัติทั้งหมดนั่นน่ะ เราก็จะมีสิทธิ์ในการยื่นของพอร์ตโครงการเรียนดีนี้นั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าเรามีสิทธิ์ยื่นแล้วเนี่ย แล้วเราจะยื่นยังไงล่ะ เราจะสมัครยังไง การสมัครในพอร์ตนี้นะ จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะที่ต้องทำก็คือส่วนที่โรงเรียนจะต้องทำกับส่วนที่ตัวนักเรียนเองเนี่ยจะต้องทำมาดูกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลยนะ ก็คือส่วนที่โรงเรียนจะต้องทำ ส่วนที่โรงเรียนจะต้องทำเนี่ยก็คือจะต้องปริ้นใบแบบฟอร์มที่ 1 ออกมา แบบฟอร์มที่1เนี่ยเราจะลงไปให้ข้างล่างนะเป็นยังไง ก็คือใบนี้จะเป็นใบสรุปลำดับนะว่าจะมีลำดับที่ 1 2 3เนี่ยมีนักเรียนคนไหนบ้างตามนี้ ก็คือโรงเรียนเนี่ยจะต้องปริ้นใบแบบฟอร์มที่ 1 นี้ แล้วก็ไปกรอกรายละเอียดที่เรียบร้อย ลงชื่อผู้อำนวยการหรือลงชื่อผอ.ให้เรียบร้อยนะ จากนั้นเนี่ยก็ทำสำเนาไว้ชุดหนึ่งให้นักเรียนให้ตัวที่ผู้สมัครเนี่ยให้ตัวนักเรียนเองเนี่ยเก็บไว้ พอทางโรงเรียนเนี่ยทำสำเนาแล้วก็ให้กับตัวนักเรียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะต้องส่งเอกสารนะไปให้ทางมหาวิทยาลัยนั่นเอง ซึ่งเอกสารที่ต้องส่งไปเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ส่วนนะก็คือใบแบบฟอร์มที่ 1 ที่กรอกเรียบร้อยแล้วที่เป็นตัวจริงเนี่ยกับอีกอันหนึ่งก็คือใบสมัครของนักเรียนทุกคนที่จะสมัครในพอร์ตนี้นะ ก็จะมี 2 ส่วนตามนี้ ก็จะส่งไปตามที่อยู่นี้ภายในวันที่ 20 ธันวาคมนะ ถ้าเกิดว่าเกินก็ไม่มีสิทธิ์สมัครแล้วนะ ตามนี้นะ โอเค พอทางโรงเรียนเนี่ยได้ส่งเอกสารทั้งหมดไปเรียบร้อยนะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนที่นักเรียนจะต้องทำบ้างนะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือต้องไปลงสมัครลงทะเบียนเนี่ยทางเว็บไซต์นี้ พอลงสมัครเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องชำระเงินที่เรียบร้อยนะ300 บาท พอชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องส่งเอกสารแล้วก็กรอกข้อมูลที่เรียบร้อย แล้วก็เอกสารที่ต้องส่งเนี่ยเอกสารเนี่ยก็จะเป็นใบแบบฟอร์มที่ 1 นั่นเองที่เราได้สำเนามาแล้วเนี่ยก็ส่งไปด้วยไปทางออนไลน์เนี่ยนะก็สแกนเอกสารแล้วก็ส่งไป เอกสารที่ต้องส่งก็จะมีตามนี้ จากนั้นนะพอเราส่งเอกสารทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วนะเขาก็จะไปตรวจเอกสารเราสักแป๊บนึงถ้าเกิดว่าเราผ่านคุณสมบัติทั้งหมดแล้วก็เขาเนี่ยสนใจที่จะรับเราเนี่ยเขาก็จะเรียกเราไปสอบสัมภาษณ์นะเอกสารที่เราจะต้องเตรียมไปในวันที่สอบสัมภาษณ์เนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นของพอร์ตรอบที่ 1 แล้ว ต่อไปจะเป็นในส่วนของพอร์ตที่2นะก็คือพอร์ตของรางวัลและประกาศนียบัตรนั่นเอง คนที่ควรจะสมัครในพอร์ตเนี้ยนะก็คือจะต้องเป็นคนที่ไปล่ารางวัลมาได้รางวัลจากที่ต่างๆเนี่ยมาเยอะแยะมากมายนะหรือว่าจะต้องเป็นคนที่ทำกิจกรรมมาค่อนข้างเยอะหน่อยนะทำกิจกรรมต่างๆมาเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยก็จะเหมาะกับพอร์ตรอบนี้นะ ต่อไปมาดูคุณสมบัติจริงๆกันเลยดีกว่า คุณสมบัติอย่างแรกนะก็คือจะต้องกำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ต่อมาเนี่ยก็คือจะต้องมีเกรดเฉลี่ยอย่างน้อย 4 ภาคการศึกษานะไม่น้อยกว่า 3.50 นั่นเอง ต่อมาคุณสมบัติที่3เนี่ยจะเป็นออกเป็น 2 ส่วนนะคือ 3.1 กับ 3.2 3.1 เนี่ยก็คือจะเป็นตามนี้เลยก็คือจะต้องเป็นคนที่มีผลงานทางด้านวิชาการคณิตศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์มาในส่วนของอะไรก็ตามเนี่ยจะเป็นตามนี้ว่าจะเป็นภูมิภาค ในส่วนของระดับประเทศนานาชาติอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะ จากนั้นเนี่ยจะเป็นในส่วนของ 3.2 นะ 3.2 เนี่ยก็คือจะต้องเป็นคนเนี่ยที่เคยเข้าร่วมกิจกรรมกับทางวิศวกรรมสจลมา แล้วก็ได้ประกาศนียบัตรมานั่นเอง คนที่เคยแบบว่าถ้าเกิดไปเข้าร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยกับทางวิศวกรรมสจลมาเนี่ยเราได้ประกาศนียบัตรมาเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์ผ่านในส่วนของ 3.2 นี้นั่นเอง ก็คือใน 3.1 กับ 3.2 เนี่ยเราจะผ่านอันใดอันหนึ่งก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องผ่าน 2 อันนะ โอเค ต่อไปเป็นคุณสมบัติที่4นะคือจะต้องไม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรงแล้วก็คุณสมบัติที่5เนี่ยจะต้องมีการประพฤติตัวดีนะพอเราผ่านคุณสมบัติตามนี้แล้วเนี่ยมาดูวิธีการสมัครกัน วิธีการสมัครเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือจะต้องลงทะเบียนทางเว็บไซต์นี้ พอลงสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินให้เรียบร้อย300 บาทนะพอจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อมาก็คือจะต้อง กรอกข้อมูลต่างๆ แล้วก็ส่งเอกสารให้เรียบร้อยกรอกข้อมูลอะไรเนี่ยก็ไปดูในเว็บนะว่าเขาให้กรอกอะไรบ้างก็กรอกไปนะส่วนเอกสารที่ต้องส่งเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วน ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะสมัครในส่วนของ 3.1 เนี่ยแล้วก็ส่งรางวัลไปว่าเอ้ยเราเคยไปชนะรางวัลนี้มาได้รางวัลนี้มาของในส่วนไหนมาเนี่ยก็ส่งไปในส่วนของ 3.1 ต่อมาถ้าเกิดว่าเราจะสมัครในส่วนของ 3.2 เนี่ยเราก็ส่งประกาศนียบัตรไปว่าเราต้องการสมัครนะเราเคยไปเข้าร่วมกิจกรรมนี้จริงพอเราส่งเอกสารต่างๆไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะตรวจเอกสารแล้วสักพักหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาตรวจเอกสารแล้วเนี่ยแล้วเขาสนใจที่จะรับเราเป็นนักศึกษานะเขาก็จะเรียกเราไปสอบสัมภาษณ์เอกสารที่ต้องเตรียมไปเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะ เป็นอันจบของในพอร์ตที่ 2 นั่นเอง ต่อไปเป็นในส่วนของพอร์ตที่3นะคือพอร์ตของโครงการโรงเรียนวิทย์คุณสมบัติต่างๆเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะก็คือจะต้องข้อที่1เนี่ยจะต้องกำลังศึกษาอยู่ชั้นม.6 จากโรงเรียนวิทยาศาสตร์ หรือว่าจากโรงเรียนที่มีโครงการจัดสอนห้องเรียนพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์ หรือว่าจากโรงเรียนที่มีการจัดสอนให้แก่ผู้มีความสามารถพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์ ก็คือจะต้องเป็นผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นม.6 จาก 3 ส่วนโรงเรียนนี้เท่านั้น ถึงจะผ่านในข้อที่ 1 นี้นะ ต่อมาข้อที่2นะคือจะต้องมีเกรดเฉลี่ยเนี่ยอย่างน้อย 4 ภาคการศึกษาเนี่ยไม่น้อยกว่า 3.50 นั่นเอง ต่อไปเป็นวิธีการสมัครนะวิธีการสมัครก็จะเป็นตามนี้นะก็คืออย่างแรกเนี่ยจะต้องไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยทางเว็บไซต์นี้ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องชำระเงินที่เรียบร้อย 300 บาทนะพอชำระเงินเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องกรอกข้อมูลแล้วก็ส่งเอกสารให้เรียบร้อย เอกสารที่ต้องส่งเนี่ยก็คือหลักฐานนะว่าเราเนี่ยกำลังศึกษาอยู่ชั้นม.6 จากโรงเรียน 3 ส่วนนั้นจริงๆพอเราส่งเอกสารข้อมูลต่างๆเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องรอนะว่าเขาจะเรียกเราไปสอบสัมภาษณ์ไหมถ้าเกิดเขาเรียกเราไปสอบสัมภาษณ์เนี่ยเอกสารที่ต้องเตรียมไปเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะ ก็จะเป็นอันจบในส่วนของพอร์ตที่3นะต่อไปเป็นในส่วนของพอร์ตที่4นะก็คือพอร์ตของโครงการ KMITL 1 นั่นเอง คนที่จะสมัครในพอร์ตนี้นะก็คือจะต้องเป็นคนที่เลือกในสาขาที่ 26 ถึง 33 เท่านั้น ของหลักสูตรวิทยาเขตชุมพรนั่นเอง จากนั้นเนี่ยก็มาดูคุณสมบัติต่างๆเลยนะว่าเป็นยังไง คุณสมบัติอย่างแรกเลยนะก็คือจะต้องกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของสายวิทย์คณิต แล้วก็ข้อที่2นะก็คือจะต้องมีเกรดเฉลี่ยอย่างน้อย 4 ภาคการศึกษาเนี่ยไม่น้อยกว่า 3.50 นั่นเอง แล้วก็คุณสมบัติที่3เนี่ยนะก็คือจะต้องมีคุณสมบัติผ่านของพอร์ตที่ 1 พอร์ตที่ 2 หรือพอร์ตที่ 3 เท่านั้น ก็คือ พอร์ตเนี้ยคนที่สมัครในพอร์ตเนี้ยจะต้องมีคุณสมบัติผ่านในพอร์ตที่ 1 หรือ 2 หรือ 3 นั่นเองอย่างใดอย่างหนึ่งนี้ จะมีสิทธิ์ในการสมัครของพอร์ต KMITL 1 นั่นเอง ต่อมาข้อที่4เนี่ยก็คือจะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีโรคติดต่อร้ายแรง แล้วก็ข้อที่5เนี่ยก็คือเป็นผู้มีความประพฤติตัวดีนะ ต่อไปไปดูวิธีการสมัครนะก็คือจะต้องลงทะเบียนทางเว็บไซต์นี้ เท่านี้ก็จบแล้ว พอลงทะเบียนเสร็จก็คือจบแล้ว ค่าสมัครสอบไม่ต้องจ่ายนะ เพราะว่าพอร์ตรอบนี้ไม่ต้องจ่ายค่าสมัครสอบ พอสมัครสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในวันที่เขาเรียกเราไปสอบสัมภาษณ์เนี่ย เอกสารที่ต้องเตรียมไปเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะ โอเค เป็นอันจบของพอร์ตรอบนี้ ก็จะเป็นอันจบของในส่วนของทั้ง 4 พอร์ตแล้วนะ โอเค พอเรารู้รายละเอียดของทั้ง 4 พอร์ตแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังนะ ก็คือ คนที่จะสมัครในพอร์ตรอบที่1เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นในพอร์ตรอบไหนก็ตามเนี่ยนะของลาดกระบังเนี่ย จะต้องมีเกรดเฉลี่ยของอย่างน้อยเนี่ย4ภาคศึกษาเนี่ยนะไม่น้อยกว่า 3.50 นั่นเอง สิ่งที่เหมือนกันจะมีตามนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่เกรดเฉลี่ยน้อยกว่า 3.50 เนี่ย ก็จะต้องไปสมัครในรอบอื่นนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าน้อยกว่านิดเดียวเนี่ย อย่างเช่น 3.45 3.46 3.40 อะไรเงี้ย ลองยื่นไปก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเขาจะไปพิจารณาให้ว่า ถ้าเกิดว่าเขาสนใจรับเนี่ย เขาก็จะให้ผ่านไปสอบสัมภาษณ์นั่นเอง ต่อไปจะเป็นคำแนะนำนะ ก็จะไปในใต้คลิปที่เราลงไว้เนี่ย ลองลงไปดูกันได้ จะมีพอร์ตของรุ่นพี่นะที่เคยสมัครเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตของรอบไหนก็ตามเนี่ย เท่าที่ตัวเราเองเนี่ยจะหามาได้เนี่ย เราจะลงมาให้ข้างล่างนี้แล้วนะ ก็ลงไปดูเป็นแนวทางกันได้นะว่า คนที่สมัครในพอร์ตนี้เนี่ยเขาจะมีผลงานยังไงบ้าง ระดับประมาณไหนอะไรประมาณนั้นนะ ในส่วนของคลิปของรอบที่ 1 ก็น่าจะหมดลงเท่านี้ละ เดี๋ยวรอบที่ 2 กับรอบที่3เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาประกาศรายละเอียดออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเล่าให้ฟังอีกทีนะอ้อก่อนที่จากกันไปเนี่ยลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ช่วงเนี้ยเราลองเข้าไปดูในเว็บแล้วนะว่าในพอร์ตของรอบที่1ในส่วนของการรับสมัครรอบที่1เนี่ยช่วงนี้เราเห็นว่าเว็บเขาล่มอยู่ ก็คือเข้าไปดูรายละเอียดเนี่ยไม่ได้เลยในช่วงที่วันที่เราทำคลิปนะก็เอกสารที่เราให้ไว้เนี่ยก็คือเราดาวน์โหลดไปก่อนที่เว็บจะล่ม โอเค ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้นะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไปให้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์สอบ ลิงก์สมัคร หรือว่าลิงก์ของเว็บไซต์ หรือว่าเอกสารเนี่ยที่เราเอาไปใช้เนี่ย ที่เป็นเอกสารของรอบที่1เนี่ยเราจะลงไว้ให้ใต้คลิปนี้ให้หมดแล้วนะ โอเคเนื้อหาในคลิปนี้ก็คงจะหมดลงเท่านี้แล้ว ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ใครมีคำถามอะไรนี่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราว่างเดี๋ยวเรามาตอบ ถ้าเกิดว่าเราตอบได้เนี่ยเราจะพยายามตอบให้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จริงๆเนี่ย เราก็ต้องขอโทษด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะพยายามหาข้อมูลมาให้เท่าที่หาได้นะ โอเค งั้นก็บ๊ายบาย แค่นี้ละ บ๊ายบาย ท่านก็โอเค พอเรารู้ต่างๆเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปดูพอร์ตของรุ่นพี่กันสักหน่อยดีกว่า พอร์ตของรุ่นพี่ที่เคยเข้าเนี่ยนะ เดี๋ยวเอามาให้ดูนะว่าใครแต่ละคนเนี่ยเข้าพอร์ตไหนบ้าง มาดูของคนแรกก่อนเลยนะก็คือ เดี๋ยวให้ดูพอร์ตของรางวัลและประกาศนียบัตรกันก่อนนะ มี2คนนะ ก็คือพี่มิกกับพี่แมนนั่นเอง พี่มิกคนแรกเลย ของพี่มิกนะ เห็นพอร์ตอย่างนี้ไม่ต้องตกใจ เจ้าตัวหาพอร์ตของลาดกระบังไม่เจอ แต่ว่าไม่เป็นไรเนื้อหามันเหมือนกัน แต่ว่าแค่เปลี่ยนโลโก้อันแรกเฉยๆนะ ของคนนี้โอเค เนื้อหาพวกนี้ก็คือไม่ค่อยได้ซีเรียสมากนะ ก็คือพวกนี้ถ้าเกิดว่าจะเข้าในส่วนของพอร์ตรางวัลและประกาศนียบัตรเนี่ย ตรงนี้ก็คือมีบ้าง แต่ว่าที่ต้องใส่ใจเนี่ยก็คือพอร์ตนี้ต่างหาก พวกของรางวัลและประกาศนียบัตรตรงนี้พวกเกียรติบัตรเนี่ยสำคัญ ก็คือเนี่ยเห็นไหม ใครที่จะเข้าในพอร์ตเนี้ยเรียงลำดับดีๆนะ เอาของใหญ่ๆมาก่อนนะ ของที่แบบตัวเองภาคภูมิใจมาก ไอ้พวกเล็กๆน้อยๆเนี่ยเยอะๆแบบสมมุติว่าเรามี10เกียรติบัตรเลยเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่มาหมดก็ได้ ขอตัว top โหดๆโอเคนะ อย่างเช่นอันเนี้ย พี่เขาเนี่ยเห็นไหมพี่มิกเนี่ยเขาใส่เนี่ยอันแรกเลยระดับประเทศมาก่อนเลยอันแรกถือว่าดีใส่อันแรกในระดับประเทศนะ อันต่อไปเป็นอะไร ระดับจังหวัดเห็นไหม ต่อไปก็ระดับจังหวัดเห็นไหม ต่อไปก็จะเป็นค่ายสอวนต่างๆนะเห็นไหมเขาเรียงลำดับมาดีนะ เห็นไหมว่าเขาใส่อันดับสูงๆไว้ก่อนเลย แล้วต่อไปก็ค่อยลดหลั่นลงมาเห็นไหมแต่ว่านี่ขนาดเขาใส่มาน้อยนะก็ยังเยอะอยู่ดีของพี่มิกเขา โอเค คนนี้พอปากของคอก็ไปดูกันเองได้นะเราใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้ว โอเค ต่อไปเป็นของพี่แมนนะ ก็คือตรงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นพวกประวัติต่างๆ โอเค ข้ามไปแล้วกันมาดูเกียรติบัตรกันก่อนเลย โอเค เกียรติบัตรนะ โอเค ระดับประเทศมาแล้ว คือของพี่แมนนี่ก็โอเคอยู่นะ มีระดับประเทศนะ แล้วก็ระดับภูมิภาคด้วย เหรียญทอง ชนะด้วยเหรียญทอง เหรียญเงินต่างๆ เหรียญทองแดง โอเค ถือว่า ค่อนข้างสูงนะ ก็คือของพี่สองคนนี้ก็คือจะระดับประเทศทั้งสองคนเลยเห็นไหม มีระดับประเทศคนละ1อัน แล้วก็ระดับจังหวัดตามกันมา พูดง่ายว่าถ้าเกิดจะเข้าในส่วนของรางวัลและประกาศนียบัตรนี่ก็ต้องสูงหน่อยนะ ต้องมีของหน่อยอะ ตามนั้นเลย ต่อไปจะเป็นของพอร์ตของโครงการเรียนดีนะ ก็จะมีอยู่4คน แต่คงไม่ได้เอาให้ดูทุกคนหรอกนะ ก็เอาเป็นบางคนแล้วกัน มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดู เห็นไหมว่า พอร์ตเนี่ยถึงจะไม่ใช่ทุกคนนะที่ทำแบบนี้ แต่ว่าเห็นไหมว่าเนี่ยพอร์ตของพี่จีฟางเนี่ยอันนี้ สีส้ม พอร์ตของพี่ภูมิเนี่ยก็จะเป็นแดง แต่ก็ยังออกส้มอยู่ พอร์ตของพี่เมย์ก็ยังส้ม พอร์ตของพี่จีนก็ส้ม เพราะว่าอะไร พอร์ตของลาดกระบัง คือลาดกระบังเนี่ยสีประจำมหาลัยเนี่ยก็คือสีส้มนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำพอร์ตเนี่ย ถ้าเกิดว่ากรรมการมาเห็นเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่อาจบางคนอาจจะคิดว่ามันแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นการซื้อใจอย่างหนึ่งเลยนะ สมมุติว่าเรามี2คนเนี่ยระดับพอๆกันเลยแบบว่ารางวัลพอๆกันความแบบน่ารับพอๆกันเลย แต่คนนึงใส่สีมหาลัยกับอีกคนนึงไม่ใส่ มันแสดงถึงความใส่ใจอะ สมมติใส่สีมหาลัยแบบเฮ้ยเขาทำพอร์ตมาเพื่อของมหาวิทยาลัยเรา เขาสนใจศึกษาข้อมูลของมหาวิทยาลัยเราอะ มันทำให้แบบ มันน่ารับอะอะไรประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคนะ โอเคมาดูของพี่เมย์กันแล้วกันนะ อันนี้ของเป็นในส่วนของโครงการเรียนดีนะ เขามีอะไรบ้างเอ่ยนะ ก็ประวัติไปเคยทำโอ้ทำกิจกรรมมาเยอะมากเลยนึกว่าเข้าในส่วนของกิจกรรมนะ ดูดิ กิจกรรมค่อนข้างเยอะเลยนะ ประกาศนียบัตรก็มี โอ้แต่ประกาศนียบัตรเยอะมากอ๋ออันนี้ลืมบอกไปของพี่เมย์นี่เขาเอาตัวเต็มมาให้อันใหญ่เลยแต่ไม่ใช่พอร์ต10หน้าพอร์ตตอนเอาไปยื่นเนี่ยก็แล้วแต่นะว่าเขาก็จะกำหนดไหมแต่ไม่ควรเอาเยอะเกินไปนะเอาแบบหลักๆจริงๆอ่ะอันนี้โอ้โห30หน้าเลยเยอะมาก โอเคอีกสักคนละกันนะเอาเป็น พี่จีนละกันนะ พี่จีนโอเคมาเริ่มอันแรกปิดหน้าไว้นิดหนึ่ง <laughs> อายได้เลยอายนิดหน่อยเนี่ยฮะ ก็ปิดข้อมูลเรียบร้อย education เรียนที่ไหน ประกาศเอ้ย โอเคมีรางวัลมาบ้างมีประกาศนียบัตรต่างๆมาบ้างโอเคเคยเข้าร่วมมีกิจกรรม ทำโครงงานโอเคพอร์ตอันนี้ก็ถือว่าดีอันหนึ่งนะเป็นแบบสั้นๆ10กว่าหน้าเท่านั้นแล้วก็ คัดมาแบบเด็ดๆทั้งนั้นเลยแล้วก็สังเกตเห็นไหมว่าของพี่จีน ทุกหน้านะครับจะมีสีส้มแซมตลอดเลยนะ โอเคก็คงจะประมาณนี้หลายๆคนก็คงจะเห็นกันแล้วนะใช่ไหมว่าพี่แต่ละคนเนี่ยออกแบบพอร์ตยังไงประมาณไหนซึ่งพอร์ตต่างๆของพี่คนอื่นเนี่ยเราก็ลงมาให้แล้วนะจะมีประมาณ6คนก็ไปลองดูกันได้นะเป็นแนวทางนะ ก็คือสิ่งที่จะแนะนำในพอร์ตนะก็คือพยายามอย่าเอาแบบน้ำน้ำมาใส่เยอะเอาแบบเนื้อๆดีๆเลยมาใส่แบบที่จะโชว์แบบ เราเก่งเนี่ยเรามีความสามารถด้านนี้จริงๆเอามาโชว์ในพอร์ตเนี่ยเอาแบบเด็ดๆเท่านั้นเลยนะตามนั้นเอาแบบเด็ดๆดีๆเลยมาใส่ไว้ในพอร์ตพวกน้ำเนี่ยอย่าไปใส่เยอะนะมันแบบ มันใส่ไปก็เหมือนกับไม่ได้อะไรอะอะไรเงี้ยเอาแบบ เด็ดๆดีๆปัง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 จบภายแบบสั้นๆ10หน้าอะไรเงี้ยโอเคถือว่าดี ตามนี้อีกเทคนิคก็ อย่าลืมสีส้มถ้าจะเข้ามหาวิทยาลัยนี้ ซึ่งใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะลองพิจารณากันได้โอเคตามนี้อ้อแต่มีสิ่งหนึ่งที่เราชอบติดเรียกตลอดเลยก็คือมหาวิทยาลัยนะก็คือปกติเนี่ยเราจะเรียกว่ามหาวิทยาลัยลาดกระบังมหาวิทยาลัยตลอดเลยแต่จริงๆแล้วลาดกระบังเป็นสถาบันนะเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะแต่ว่ายังไม่ได้เป็นมหาวิทยาลัยนะ ก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่มาฝากไว้นิดนึงแต่ส่วนใหญ่ส่วนตัวชอบติดว่าเป็นมหาวิทยาลัยไปแล้วไง ซึ่งก็ไม่ดีนะถ้าเกิดว่าเรียกให้ถูกก็คือต้องเป็นสถาบันนะคือสถาบันนี้สถาบันนี้ตามนั้นนะ ของรุ่นพี่แนะนำก็จะมีตามหมดลงแค่นี้ละโอเค บ๊ายบาย